ช่วงนี้นะคะก็ถึงช่วงของทีวีบริการแล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะคุณปฏิพลคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการที่จะมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเพื่อประโยชน์สาธารณะนะคะ ก็สามารถที่จะส่งข้อมูลนะคะ หรือว่า ติดต่อข้อมูลมาที่เราได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075284181 นะคะ หรือจะเป็นที่หมายเลข 075284161 ก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดค่าบริการใด ๆนะคะ เพื่อ จะได้บอกข่าวสารเพื่อเป็นประโยชน์แก่บุคคลทั่วไปด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะในทีวีบริการนะคะทีวีจุ๊บมีอะไรจะมาเล่าให้เราฟังนั้นไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการทีวีบริการค่ะช่วงนี้ฟังข่าวฟ้าข่าวบริการกันมั่งนะคะรัฐบาลกำหนดพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีระหว่างวันที่8ถึง10เมษายน2555โดยกำหนดให้วันจันทร์ที่9เมษายน2555เป็นวันหยุดกรณีพิเศษค่ะเพื่อให้ประชาชนรวมทั้งไหว้ความไว้อาลัยและขอความร่วมมือประชาชนไว้ทุกโดยตัวกันนะคะ ข่าวต่อไปค่ะเป็นข้องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะข้อเชิญชวนสตรีสัญชาติไทยที่มีอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปสมัครลงทะเบียนสมาชิกและรวมเลือกตัวแทนเพื่อบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ สมัครลงทะเบียนสมาชิกได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตรังที่ทำการหมู่บ้านหรือสำนักงานกศน.ทุกแห่งไกลบ้านค่ะข่าวนี้ข่าวฝากจากธนาคารออมสินนะคะใครที่กำลังจะกู้เงินเพื่อสร้างเซอร์หรือรีไฟแนนซ์บ้านนะคะตอนนี้ธนาคารออมสินค่ะมีสินเชื่อเคหะดอกเบี้ยต่ำ 1.25% วงเงินกู้สูงสุด 95% ติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075-216-042 ค่ะ ข่าวต่อไปค่ะสำนักงานศิลปวัฒนธรรมรวมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะข้อเชิญชวนนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ใน5จังหวัดได้แก่สงขลาสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะส่งผลงานรวมประกวดโครงการประกวดเรียงความคิดถึงเรื่องดีๆที่น่าจดจำค่ะชิงรางวัลกว่า13รางวัลนะคะมูลค่ารวม 175,000 บาทค่ะสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่30เมษายน2555ค่ะสอบถามเถหมายเลขโทรศัพท์075 327 147ค่ะข่าวนี้เป็นข่าวฝากของสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตรังค่ะตอนนี้นะคะสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตรังค่ะเปิดบริการรับยื่นแบบปด9091ทางอินเทอร์เน็ตนอกสถานที่ประจำปีภาษี2554ค่ะ ก็ตั้งแต่วันนี้ค่ะจนถึงวันที่2เมษายน 2555 นะคะ ไปยืนแบบพอดอกาซุนและกา91นะห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาตรังค่ะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาตรังตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาทุกวันนะคะ และอีกเทนึงก็คือณสำนักงานเทศบาลนครตรังค่ะ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ช่วงนี้มาฟังข่าวงานศพกันมั่งนะคะกำหนดการฌาปนกิจศพของคุณครูประยุงค่ะ จันแพทย์อายุ 63 ปีค่ะ ได้ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2555 คณะเจ้าภาพจัดตั้งศพบำเพ็ญกุศลณมูลนิธิกุศลสถานตรังค่ะถนนพัทลุงซอย 3 อำเภอเมืองจังหวัดตรังการในวันพฤหัสบดีที่ 29 มีนาคม 2555 ค่ะ เวลา 13 นาฬิกาเคลื่อนศพไปสู่เมรุวัดมัชฌิมภูมิวัดนาเข้าหรือว่าน้องยวนค่ะ แล้วก็ประชุมเพลิงนะคะ ก็กราบเรียนเชิญมายังญาติมิตรและท่านได้เคารพนับถือเพื่อทราบโดยตัวกันค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ติดตามชมรายการทีวีบริการทางสททตรังได้ไหมค่ะ ในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณทีวีจุ๊บนะคะ ก็สามารถติดตามชมเขาเรียกว่าชมย้อนหลังรายการได้นะคะ ที่ทาง Facebook ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็มีลงอัปเดตกันให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมข่าวกันแล้วเผื่อว่าช่วงที่ออกอากาศไม่สามารถที่จะติดตามชมได้นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามราคายางพาราประจำวันนี้กันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ราคายางพารากลางตลาดกลางหาดใหญ่นะคะ ยางแผ่นดิบค่ะอยู่ที่ 108 บาท 91 สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 อยู่ที่ 113 บาท 50 สตางค์ค่ะ ราคาปาล์มนะคะปาล์มน้ำมันนะคะ ผลปาล์มทลายอยู่ที่5บาท70 สตางค์ถึง6บาท 10 สตางค์ค่ะ ผลปาล์มร่วงนะคะ6บาท 20 สตางค์ถึง 8 บาทค่ะ แล้วปาล์มน้ำมันปาล์มเกรด A นะคะ อยู่ที่ 33 บาทถึง 33 บาท 25 สตางค์ค่ะ
มาติดตามเรื่องของพยากรณ์อากาศนะครับ อากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร วันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 35 องศาเซลเซียส วันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23 องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:32 น.แล้วก็วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:22 น.ครับ
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องของพยากรณ์อากาศนะคะที่เรามาบอกกล่าวทุกวันนี้นะคะ เพื่อคุณผู้ชมจะได้มีการติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ จะไปท่องเที่ยวในส่วนไหนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสภาพอากาศกันด้วยนะคะ ตอนนี้ถ้ามาเที่ยวทะเลตรังช่วงนี้ก็ถ้าไปเที่ยวตอนเช้าก็ดี เพราะว่าอากาศดีมากเหมาะกับการถ่ายรูปอย่างมากเลย แต่ว่าช่วงบ่าย
ทะเลกับบนฝั่งเนี่ยมันจะมีความแตกต่างเหมือนกันนะ
ๆใช่ค่ะยังไงคะแตกต่างกันแบบไหนคะ
ก็บางทีเนี่ย บนบกเนี่ยฝนตก
ค่ะ
ทะเลไม่มีไม่ตก
ไม่ตก ไม่ตกเลย
นะครับแล้วก็อากาศก็ดีด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เหมาะกับการท่องเที่ยวนะคะยังไงก็ช่วงนี้จังหวัดตรังก็ถือว่าเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะว่าไหมคะคุณปฏิพล
เที่ยวบ้านเราดีกว่านะครับไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลๆ
ใช่แล้วค่ะ
บ้านเรายังมีทรัพยากรธรรมชาตินะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวมากมายครับให้เราได้ค้นหาเที่ยวให้เสร็จที่บ้านเราก่อนก่อนจะไปเที่ยวที่อื่น
ค่ะ ค่ะค่ะช่วงนี้นะคะก็เขาเรียกว่าใกล้เดือนหน้าวันที่1เมษายนซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบแล้วว่าเป็นวันข้าราชการพลเรือนนะคะซึ่งก็วันในปีนี้นะคะก็มีข้าราชการพลเรือนในจังหวัดตรังนะคะที่ได้รับรางวัลมากมายด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าจะมีใครได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนประจำปีนี้บ้างเดี๋ยวจะได้ติดตามมาให้คุณผู้ชมได้ รับชมกันด้วยนะคะซึ่งก็เชื่อว่าอาจจะเป็นตัวอย่างบุคคลของข้าราชการดีเด่นที่ปฏิบัติงานเพื่อประชาชนด้วยค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะวันนี้นะคะก็หมดเวลาช่วงของข่าวตรังยามบ่ายแล้วนะคะดิฉันสายชธรรมกุลพร้อมคุณปฏิพลอัยราธนารักษ์แล้วก็ทีมข่าวค่ะก็ขอลาไปก่อนนะคะสามารถติดตามชมรายการได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ